ถึงแล้วนะข้าจะเก็บไว้แล้วนะ
โอเค
โอเค
ไว้เจอกันนะเอง มังซีโสเล่ากาย ไว้เจอกันนะเองมังซีโสเล่ากาย
อะไรวะ ฮะ
ข้าต้องไปแล้ว
ไปไหน
เทพิทักษ์เขาเรียกข้า
และเองมีรถไปแล้วใช่ไหม
ข้ามี ข้าไว้เจอกันข้าจะนั่งยานบินของข้ากลับ
นั่งที่ไหนอ่ะ
เมืองของข้าแล้วล่ะ
เองเป็นไรปะเนี่ยเองกินมากแหละ
ข้าคง ต้องไปตามหา หงเฟยหง ที่พลัดพรากจากข้ามานาน
เองเป็นบ้าเหรอ
หวังว่า หลังอาสเดิมนั้น เราคงได้พบกัน
อัสเดิมคืออะไร อะไรของเองมาเนี่ย
ขอไว้คราวหน้า ข้าไว้เจอกัน
เองจะไปที่แลนด์ไหมเดี๋ยวข้าไปส่ง เองจะไปแลนด์ไหม
ไปเข้าไปด้วยแล้วกันแลนเหลือง
อ้าว อะไรของเองวะ เองเมาแหละข้ารู้
เบบี้เรื่องเมื่อคืนก็แค่ในวันแต่ง อาบน้ำดีกว่า พี่เดินใช้ผ้าเช็ดตัวไหนอ่ะ
ไม่มีมึงก็ใช้แบบคนเนี่ย
แล้วพี่ใช้ของใคร ผมใช้เสื้อเช็ด
กูใช้ผ้าเช็ดหน้า ใช้เสื้อเช็ดทำเหี้ยอะไรไม่ใช้จะก่อยพลนะ
แต่ไม่เอาชุดมาชุดเดียวเองพี่ ไม่บอก ว่าเราจะรักกันตลอดไป งง
เฮ้ยเอ็งไปไหนอ่ะเอ็งเออเปล่า
อะไรล่ะข้าก็แค่หลงนิดหน่อย
ไม่เอาเช็ดตู้
ไม่เองชอบว่าข้าเอ๋อวะ ไปเลยลงไปไหนก็ไปเลยไป
เองเอาเบอร์เองมาหน่อยดิ
เอาไปทำไม
เอ้าเผื่อติดต่อกันไง เผื่อข้ากลับมาจากดาวข้าจะได้ติดต่อจากเอง
ติดต่อไปไหนวะ เองกลับมาจากดาวไหน
ดาวพลูโต
เองเคยอยู่ดาวเดียวกับข้าแน่เลย
เองมาจากดาวไหน
74447ข้ามาจากดาว ROM
คนละดาวแล้ว
อ้าวเองดาวพลูโตเลย
ใช่
74447เข้าไปแล้ว ได้ยินไหมเนี่ย
ข้าได้ยิน74447
โอ้74447
ข้าเมมละ
โอเคบายบาย
บายบาย กระพือ
ปิดระบบมันเองนะ
เบฟ
ว่าไง
วันนี้แนว
ไปนู่น
เป็นไงบ้างวันนี้
โอ้โห
ซุนเลยเหรอหน้าหน้ายุยยี่เชียว
ไม่ทุนอะไรขนาดนั้นอะ ยอมแพ้
ทำไมถึงยอมอ่ะ
มีปัญหาเล็กๆหน่อย
วันนี้มา
อ๋อไม่มีครับไม่มี
โอเอโอเอนะเก่งแล้วเก่งแล้ว
อืม อื
ยอดเยี่ยม ร้องไห้ปลอมๆเหรอ
ม
ฮะ
เปล่าไอแซมนอนกล
<laughs> นี่ไงเมื่อกี้ฝากให้คนส่งของขวัญไปให้แล้วได้หรือเปล่า
ของขวัญอะไรอ่ะ ไหนอ่ะ
ของขวัญน่ะ
ไม่มี
ยอดเยี่ยม
ไหนอ่ะ
ไม่ใช่ในนี้อ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่ในนี้อ่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
<laughs> ครับ
ไม่ได้ ไป
ลาดเอวลาดเอวโชว์โชว์
เอ๊ะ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  พี่เลี้ยงอยู่โดนตัดโดนแบนแล้ว
เก่งแล้ว
อ๋อไอ้เหี้ย ควยกูก็เต้นซะ
ว่าจะเอาคันนี้ไป ไม่ขี่คันนี้ไปเลยไม่ดีกว่าเหรอเนี่ย
ขอบคุณมากครับ ฮัลโหล
ครับกลับแม่สิลูก
อืมว่างไหมอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ว่างอยู่เมืองอยู่ในเมืองเลย
ไปส่งที่เบิกเรือหน่อยได้ไหมโดนเสือกัด
อยู่ในเมือง
ใช่ไงก็ไปส่งหน่อยได้ไหม
อยู่ไหนนะ
อยู่โรงพยาบาล
ได้
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างอะตีอะ
เละ
ไหนเป็นโจ๊กเลยเหรอ
ใช่
หยอยไหวอยู่แล้วหยอยเก่ง
ครับเพิ่งมาให้กำลังใจตอนเนี้ย
พี่น้ำแพง
อ่ะก็ให้แล้วไงในฝันไง
ว่าไงครับ
พี่
อ๋อ
ทองหยิบค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวทองมาทำงานกันโอ้ยชนพี่นะ
มารับด้วยนะ
ครับ
โอเค
ไม่ครับไม่เอาเนี้ยจะทองเอาไปปลูกไอ้นั้นให้พี่ๆมันไม่มีดูดกัน
โอเคแต่ว่า
ใช่
เหี้ยเต้นซะ
น่าจะอยู่ในตู้เยอะนะถ้าขาดบอกได้เลยนะทอง
ได้เจ๊ทองขอสัก1,000ได้ไหมฮะ
ไอเวนเอ
เออ้
ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูเสียทรงเลยสัตว์
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ แล้วพี่น้ำพึ่งเป็นอะไรทำไมต้องนั่งยองแบบนั้นนะ
อันนี้เป็นซะ อะไรนะมึงให้กำลังใจบุญเรืองอยู่นี่ไงบุญเรืองโดนต่อยหน้ายับยุยี่มาวันเนี้ยดูดิ
<laughs> อ๋อ ฮะ ใช่เหรอครับ
ดูดิดูดิ <laughs>
โอ้โห พี่บุญเรืองบอกว่าเป็น
เออโอเคไว้เจอกัน
รถถังฝั่งทน
เจอกันค่ะ
โอเคครับเจอกันทางมาทำงานกันครับ
ครับครับ
Let's go ไปซ่อมรถก่อน ไปซ่อมรถก่อน
แล้วคือเราเห็นหลังจากนั้นหรือเปล่าเนี่ย
รออะไรอ่ะ
ใช่เหรอ ตลกชะมัดเลยแล้วก็ไม่รู้
<laughs> แต่ว่าไม่ได้แต่ว่าไม่ได้เข้าเมืองมันเพิ่งเข้าบ้านมา ก็เห็นอะไรไม่รู้เลยอ่ะนอนไม่หลับแน่เลยว่ะวันนี้ <laughs> ไปทำอะไรทำ copper ไหม
เออ ของไอแซมใช่ไหม น่าจะของไอแซมละ เฮ้ยเบฟแต่ต้องไปรับซาร่าก่อนนะเบฟเอาเบิกรถเร็วมาให้หน่อย
ได้เลย
เบิกรถเร็วเดี๋ยว
อ่ะแล้วจะไปรับยังไงมันต้องเอา60 โลไปรับไหมล่ะคันนั้นมันนั่งสามคนไม่ได้นะ
ไม่เดี๋ยวไปส่งซาร่าไงซาร่าโดนเสือกัดแล้วซาร่าจะไป เรือ
แล้วตอนนี้ซาร่าอยู่ไหน เบสไปรับซาร่าก่อนดิอะไปดิ
อยู่ เออเดี๋ยวค่อย
เออ
รออยู่นี่นะ